ครับนี่เราก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำแบบไหนบ้าง อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมตามกันมาเลยนะครับ ก็สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผม Mr. IH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ ของใช้จากขวดพลาสติกนะครับผมเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆที่นี่เราก็ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับสวยงามไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมีขวดแบบนี้ก็เอามาลองทำดูได้นะครับ ก็อย่าเอาไปทิ้งนะครับลองทำดู โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับกดถูกใจแล้วก็ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ